เรื่องรับจ้างเปิดบัญชีเราเตือนกันอยู่เสมอนะครับยังไงก็ผิดกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบัญชีถูกเอาไปใช้ในการฉ้อโกงเราในฐานะเป็นชื่อเจ้าของบัญชีเราจะซวยไปด้วย
อืม ครับ
เหมือนเณรคนนี้ครับอยากได้เงินตอนแรกก็โพสต์ขาย ไอ ดี เกมปรากฏว่ามีคนติดต่อมาว่าเปิดบัญชีให้หน่อยเดี๋ยวให้ สองพัน สุดท้ายได้มาแค่หนึ่งร้อยแถมได้รับหมายเรียกจากตำรวจด้วยครับ กลายเป็นเรื่องบานปลายใหญ่โตเลยนะครับกับเณรอายุ
ครับ
สิบหก ปีชื่อว่าเณรโชกุลนะครับหลังจากได้หมายเรียกเนี่ยคือเณรเนี่ยจำวัดอยู่ที่จังหวัดเชียงรายแล้วหมายที่มาเนี่ยเขาไม่รู้หรอกจะเป็นเณรจะเป็นใครแต่ว่าถือว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงเพราะเป็นเจ้าของบัญชีที่มีการฉ้อโกงเกิดขึ้นทีนี้เณรโชกุลเนี่ยบอกว่า ก็ยอมรับ คือชื่อบัญชีเนี่ยเณรก็เป็นคนเปิดให้จริงๆแหละเพราะเมื่อวันที่สามธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยเณรได้โพสต์ขาย ไอ ดี เกมผ่านกลุ่มใน Facebook เณรอยากจะได้ตังค์ไม่อยากจะไปรบกวนไม่อยากจะไปขอเจ้าอาวาสปรากฏว่าพอโพสต์ไปปุ๊บมีผู้หญิงติดต่อมาปั๊บเสนอบอกอย่างนี้เปิดบัญชีธนาคารให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ สองพัน บาท แล้วผู้หญิงคนนั้น
อยากให้ตามตัว
ก็ส่งขั้นตอนการเปิดบัญชีมาเป็นรูปภาพบอกหมดเลยว่าทำอะไรยังไงหนึ่ง
คนคน คนคนที่จ้างผมเปิดนะครับอยาก อยากอยากตามตัวเขามารับบทลงโทษนะครับ
สองสามสี่ แล้วพอเณรเปิดบัญชีเสร็จเนี่ยปรากฏว่า
ก็จะได้ไม่ทำแบบนี้กับใครอีกเพราะว่าผมก็
แก๊งมิจฉาชีพก็เชิญเข้ากลุ่มไลน์
ก็คิดว่าน่าจะมีคนอื่นที่
เพื่อที่จะสแกนใบหน้า
ที่ที่ อาจจะโดนหลอกเพราะเพราะอยากได้เงินแบบผมอะครับ
แล้วหลังจากที่สแกนใบหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อย
ก็ผมก็เข้าใจเขาดีว่า
เณรบอกได้เงินมาแค่หนึ่งร้อยบาท
มันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากครับไม่อยากให้คนอื่น
เอ๊ะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะครับ
ครับ
มาเจอแบบนี้อีกครับ
แต่มันไม่ได้จบเท่านี้ยิ่งกว่านี้ก็คือว่ามีผู้เสียหายติดต่อเข้ามา
ผมตกใจมากเลยครับภายในเวลาบทลงโทษนะครับ
บอกเนี่ย โอนเงินค่าโทรศัพท์เข้าบัญชีนี้สามหมื่นสี่พัน
ก็จะได้ไม่ทำแบบนี้กับใครอีกเพราะว่าผมก็
บาท
อื้อฮือ
ก็คิดว่าน่าจะมีคนอื่นที่ที่ที่
เณรก็งงแล้วเฮ้ยเราไม่ได้เปิดบัญชีให้ใครโอนเงินตังมาซะหน่อย
อาจจะโดนหลอก
ครับ
เณรก็ตกใจแล้วก็รีบส่งหลักฐานเนี่ย
เพราะเพราะอยากได้เงินแบบผมอะครับ ก็ผมก็เข้าใจเขาดีว่า
ไปยืนยันกับผู้เสียหายว่าเณรไม่เกี่ยวนะครับแต่ฝั่งโน้นน่ะเขาบอกว่า
มันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากครับไม่อยาก
เณรต้องใช้หนี้ สามหมื่นสี่พัน บาทให้หมดไม่อย่างนั้นเขาจะไปแจ้งความเณรก็จนปัญญาไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนเพราะพ่อกับแม่เสียชีวิตไปหมดแล้วครับ
ก็อยากให้ตามตัวคนที่จ้างผมเปิดอะครับ อยากตามตัวเขามารับบทลงโทษนะครับ ก็จะได้ไม่ทำแบบนี้กับใครอีก เพราะว่าผมก็ก็คิดว่าน่าจะมีคนอื่นที่อาจจะโดนหลอกเพราะเพราะอยากได้เงินแบบผมอะครับ ผมก็เข้าใจเขาดีว่ามันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากครับ ไม่อยากให้คนอื่นมาเจอแบบนี้อีกครับ ผมตกใจมากเลยครับ ภายในเวลาประมาณ ห้าชั่วโมงเนาะ ยอดมันทะลุไปเกือบสองแสนขนาดแค่วันนั้นวันเดียวอะครับ
คิดดูมันน่ากลัวขนาดไหนอ่ะหนึ่งบัญชี
อยากให้ตาม
อืม
ม้าแค่วันเดียวเนี่ยยอดการหลอกลวงเนี่ยเกือบ
ตัว คนคน
สองแสนนะ
คนคนที่จ้างผมเปิดนะครับ
ทีนี้ญาติของเณรที่ชื่อว่าคุณอรไทยบอกว่า
อยาก อยากอยากตามตัว
คือพอรู้ว่าเณรถูกออกหมายปุ๊บก็เลยบอกให้เณรเนี่ยนั่งรถจากเชียงรายเนี่ยกลับเข้ามาเลยนะครับ
ความผิดจริงๆแล้ว เขาผิดจริง นกก็ไม่ได้ว่าน้องนกไม่ผิดนะ ทนาย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เณรเนี่ยเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
เขาให้นกไปขอ แบงค์รับรองสำเนา
ตำรวจบอกว่าก็เณรน่ะเป็นคนเปิดบัญชีให้กับมิจฉาชีพเอง
ครับ
ปรากฏพอพูดไปแบบนี้มันเหมือนกับว่าไม่ได้ช่วยทำให้ความรู้สึกหรือว่าสถานการณ์ดีขึ้น
อืม
ญาติที่เชียงรายก็บอกว่าเณรเนี่ยนั่งเหม่อไปเลยนะก็กลัวว่าเณรจะคิดมากเออเดี๋ยวจะคิดสั้นก็เลยเนี่ยให้นั่งรถมามาที่กรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับแล้วพอเณรมาถึงปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็พาไปที่ธนาคารต้นเรื่อง
นาย เขาให้นกไปขอ
เพื่อขอดู statement
แบงค์รับรองสำเนา
ปรากฏก็เลยเห็นว่าวันนั้นน่ะพอเปิดบัญชีแล้วก็หลอกคนได้ปุ๊บเนี่ยบัญชีก็ถูกอายัดในวันเดียวกันครับ
ว่าเด็กไม่ได้รับความยุติธรรม ความผิดจริงๆแล้ว เขาผิดจริง นกก็ไม่ได้ว่าน้องนกไม่ผิดนะ แต่เขาผิดด้วยความว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เพราะสังคมหรือตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยสภาวะ เด็กที่ขาดแคลนผู้ปกครองที่แท้จริง อันนี้คือนกก็ดูว่านกก็เข้าใจนกก็รู้สึกว่า เราเราก็รู้สึกว่าเราก็แย่แต่เพราะเราเราลำบากไม่งั้นเราก็ดูแลน้องได้กว่านี้อันนี้ถือว่าโชคดีนะคะที่น้องยัง ไม่ ตัดสินใจ จบชีวิตตัวเอง ป้าที่โทรมาเนี่ยป้าป้าก็บอกนกว่า ไม่รู้จะทำยังไง คือกลัวกลัวเขาฆ่าตัวตาย
อ่าทีนี้เนี่ยก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือนะครับบอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปตามคดีกันที่สภ.บางบัวทองนะครับทีนี้ความเสียหายขณะนี้เนี่ยจากการตรวจสอบคุณผู้ชมเห็นไหมแค่วันเดียวนะ
ครับ
ที่บอกบัญชีโดนอายัดเนี่ยไม่รู้มิจฉาชีพมันไปหลอกอะไรยังไงมียอดเงินโอนเข้ามาเก้าสิบห้ารายการรวมแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะแต่เบื้องต้นอ่ะเณรก็น่าจะมีความผิดเพราะไปเปิดบัญชีม้าให้กับแก๊งมิจฉาชีพต้องระวังจริงนะครับเนี่ย
ครับ อืม
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ